คนที่เกิดวันที่3นะหรือ13หรือ23นะครับเป็นยังไง เลข3เนี่ยที่เกี่ยวพันกับเลข3 3 13 23ส่วนใหญ่คนที่เกิด3ตัวเนี้ยในชีวิตจะมีพัวพันอยู่2เรื่องครับหลักๆเลยในชีวิตก็คือ1เรื่องของความรัก เรื่องของความรักก็คือรักใครรักจริงนะขี้หวงขี้หึงจริงๆนะจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะแล้วก็เหน็บเหน็บแนมแนมประชดประชันนะทำไมพอใจนะจริงจังเรื่องความรักมากนะครับจะเป็นคนที่ประมาณนี้นะครับจริงจังในเรื่องความรักอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองได้ง่ายนะถ้าผิดหวังเพราะว่าเป็นคนที่จริงจังเรื่องพวกนี้มากฉะนั้นคนที่เกิดวันที่นี้ต้องระวังนะให้หาคนที่ปรึกษาคนที่ไว้ใจไปปรึกษานะครับนะอย่าไปทำร้ายตัวเองนะครับในเรื่องของโรคภัยก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารการกินนะครับอาจจะท้องเสียง่าย ส่วนเรื่องของครอบครัวนะครับครอบครัวเนี่ยก็คือเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวสูงนะคิดมากนะเป็น Family Man นะครับหรือ Family Girl นะครับหรือว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับก็โอ้โหจริงๆจังๆกับเรื่องความรักมากๆนะให้ความสำคัญในเรื่องความรักกับครอบครัวคนเกิดวันที่33 23นะครับแต่นะคนที่เกิดวันที่3ให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะคนที่เกิดวันที่3เนี่ยจะเป็นคนที่คิดมากกว่าเพื่อนระวังนิดนึงอย่าเลือกมากนะเพราะเป็นคนสเปคมากนะเป็นคนกลัวการผิดหวังเป็นคนกลัวเยอะอ่ะคิดเยอะกลัวเยอะนะครับในเรื่องความรักอาจหาแฟนได้ยากนะคนเกิดวันที่3นะ